ราวเบาๆก่อนแล้วกันนะสำหรับ Starbucks ละกันอ่ะใครที่เป็นแฟนคลับ Starbucks ก็คงจะเห็น Starbucks เนี่ยเขาเน้นหนักในเรื่องของพื้นที่ที่มีให้นั่งดื่มกาแฟหรือว่าไปนั่งเฉยๆก็ได้นะไม่ถูก
หมอนสุขภาพ เทมซอฟรุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
ไล่นะครับแต่ล่าสุดครับ Starbucks เปิดสาขาแรกบนชานชาลาของชินคันเซ็นในญี่ปุ่นครับในคอนเซปต์ Brew to Go ที่สถาที่สถานี ชินโยโกฮาม่าครับโดยเป็นสาขาแรกครับที่ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นปกติต้องให้นั่งใช่ไหมนั่งเท่าไหร่ก็ได้แต่อันนี้ให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวครับโดยเปิดบริการตั้งแต่ หกโมงครึ่งก็คือตอนเช้านะครับถึง สามทุ่มครึ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับโดยบริการแบบรวดเร็วแบบนี้จะมีเมนูแบบไม่มากครับแล้วก็มีให้ เลือกเฉพาะกาแฟกับอาหารเบาๆนะโดยยังคงคอนเซปต์จะเป็นกาแฟที่ยังต้องบดจากเมล็ดกาแฟแบบ บดใหม่เท่านั้นนะโดยจำกัดด้วยว่าคนที่เข้าไปซื้อเนี่ยจะจำกัดให้ซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วแล้วก็อาหารว่างได้แค่หนึ่งชุดโดยลูกค้าต้องซื้อผ่านจอสัมผัสแล้วก็ชำระเงินแบบไร้สายนะเรียกว่า เอ่อเป็นแบบ wireless เท่านั้นนะครับก็เป็นระบบไร้เงินสดซึ่งปกติญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเจอแบบนี้นะเขาจะเป็นแมชชีนใช่ไหมอ่ะใครที่เดินทางไปญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปที่ สถานีชินโยโกฮาม่าเพื่อไปขึ้นชินคันเซ็นลองแวะไปเช็คอินกันหน่อยแล้วกันนะครับโอเค